ผู้หญิงคนนี้สั่งอาหาร delivery มาจากข้างนอกนะครับ แต่ก็ต้องประหลาดใจนะ เพราะเปิดออกมาเนี่ย take out box หรือ take away box ที่เป็นกล่องใส่อาหารเนี่ย ว่างเปล่านะครับ empty เลยนะฮะ แล้วก็บนกล่องเขียนว่าเขียนสิ่งที่คุณ crave มาหรืออยากกินมา แล้วใส่ลงไปในกระดาษเปล่าเมื่อกี้ที่ให้มา ลองใส่ลงไปดูดิ ผู้หญิงก็ furious โกรธมาก แล้วก็แบบจะโทรไป complain นะ แต่ก็โทรแล้วก็ไม่ติด ก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละก็เลยเขียนคำว่าบาร์บีคิวนะ แล้วก็ throw แล้วก็โยนลงไปนะ สักพักหนึ่งบูมนะครับ ก็ appear หรือปรากฏเป็นบาร์บีคิวขึ้นมาจริงๆแถมยังมีไอศกรีมนะ หรือเป็นแบบหมอกควันขึ้นมาเลย และแถมอร่อยมากนะครับ halfway ก็คือครึ่งทางของการกินเนี่ย ก็เลยคิดอะไรไอเดียอะไรออกแล้ว เสร็จแล้วก็โยนลงไปในถังขยะนะ แบบไม่อยากกินละ แล้วก็ลองเขียนว่าพรีเมียมซูชิแล้วก็ใส่ลงไปใหม่ ปรากฏว่าบรูมอีกรอบหนึ่งก็เป็นพรีเมียมซูชิออกมาจริงๆแต่มันก็ไม่ enough นะ มันก็ไม่พอ รอบนี้ก็เลยลองเขียน Australian lobster ลงไป ก็เลยได้กินเหมือนเดิม ทีเนี้ยก็เลยได้ search ใน Google นะ แล้วก็ถามว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยอะไรเนี่ยแพงที่สุด ปรากฏว่าเป็นคาเวียร์ทีนี้หล่อนก็เลยได้มีไอเดียนะ เป็น business opportunity นะฮะ หรือว่าโอกาสทางธุรกิจ แต่หันไปก็กระดาษหมด ทำยังไงดี ก็เลยไปเปิด cabinet นะ หรือตู้บานเปิดที่บ้านนะ แล้วก็ไปเอาของที่เคยขายมานะ unwrap นะ หรือแกะกล่องออกนะ แล้วก็เขียนไปเลยรอบเนี้ยเขียนเป็นคาเวียร์นั่นแหละ แล้วหล่อนก็ไปไลฟ์ขายนะ แต่ก่อนหน้านี้เคยขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ คนก็เลยไม่ค่อยเชื่อก็บอกว่ากินให้ดูหน่อยซิ fake หรือเปล่าของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หล่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวกินให้ดูเลยอย่าพูดเยอะ และทันใดนั้นเองนะครับก็มีผู้ชมสังเกตเห็นว่าหล่อนมี nose bleeding หรือเลือดออกที่จมูก และหลังจากนั้นเองหล่อนก็ตายด้วยการโดน poison หรือโดนพิษนะ audience หรือผู้ชมก็ไม่เชื่อนะ บางคนบอกว่าเป็นการแสดงที่ดีมากนะฮะ แต่พอหล่อนตุยไปแล้วเนี่ยวิดีโอก็ถูกแบนนะฮะโดนบล็อกเพราะว่าคุณนะมีฉากนองเลือดนะ เรื่องทั้งหมดเนี่ย turn out หรือกลายเป็นว่าที่ข้างกล่องเนี่ยเขียนว่า poison หรือพิษ และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใครที่ greedy นะ หรือว่ามีความละโมบโลภมาก มักจะมี ending หรือตอนจบที่ไม่สวย